สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที ประจำวันพุธที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย วี ไอ พี นะครับ หากใครสนใจเข้ากลุ่มรับ วี ไอ พี แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ มาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ในกลุ่มยังมี วี ไอ พี จากแอดมิน สี่สิบห้า นาที และ วี ไอ พี ของทีมงานเสือ สี่สิบห้า นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูลดูราคาไหล บวกสถิติใช้เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆแบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ และอย่าลืมบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกของกลุ่ม E เป็นการพบกันระหว่าง เอฟ ซี กัวตัวแทนจากอินเดีย เปิดบ้านรับการมาเยือนของอัลเรยานตัวแทนจากกาตาร์คู่นี้ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับและเจ้าบ้าน เอฟ ซี กัวอยู่อันดับที่ สี่ ในลีกอินเดียซูเปอร์ลีกนะครับ สิบ เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก แปด เกม มี สอง ประตู แปด เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ สิบหก ประตู เสียประตูไป สิบสาม ประตู ส่วนทีมเยือนอัลเรยานทีมอันดับที่ สาม ในลีกกาตาร์สตาร์ลีก มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก เก้า เกม มี สอง ประตู เก้า เกม กดประตูไปได้ทั้งหมด สิบเจ็ด ประตู และเสียประตูไป สิบ ประตูเจ้าบ้าน เอฟ ซี กัวนะครับ ทำผลงาน ห้า นัดที่ผ่านมาได้ไม่ดีนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอถึง สี่ โดย สิบ นัดทำประตูไปได้ แปด นัด เสียประตูไป แปด นัดเช่นกัน แนวรุกพร้อมยิง แนวรับพร้อมโดน ส่วนทีมเยือนอัลเรยานนะครับ ผลงาน ห้า นัดที่ผ่านมาก็ทำได้ไม่ดี ชนะได้เพียงแค่ หนึ่ง เกม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึง สาม โดย สิบ เกมล่าสุดทำประตูไปได้ แปด นัด เสียประตูไป หก นัด ส่วนราคาในวันนี้ตอนราคาเปิดให้ทีมเยือนอัลเรยานบุกมาต่อที่ หนึ่ง ลูก ส่วนราคาปัจจุบันจะไหลไปในทิศทางใดเราไปวิเคราะห์กันเลยครับ ราคาวันนี้เปิดมาให้อัลเรยานต่อ หนึ่ง ลูก จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ให้อัลเรยาน จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า ให้ เอฟ ซี กัว ราคาพูตอนเปิดถ้า เอฟ ซี กัวชนะจ่าย ห้าจุดเจ็ดห้า ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดหกศูนย์ ถ้าอัลเรยานชนะจ่าย หนึ่งจุดห้าศูนย์ จากราคาเปิด หนึ่งจุดห้าศูนย์ ของบอลที่ต่อ หนึ่ง ลูก จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นั้น เป็นราคาพูที่บอลต่อจะไม่แพ้ราคานะครับ ราคาพู หนึ่งจุดห้าศูนย์ ของบอลที่ต่อ หนึ่ง ลูก จะไม่แพ้ราคาอย่างแน่นอนนะครับ แต่ราคาพูเสมอตอนเปิด สามจุดหกศูนย์ นั้น เสืออิดมองว่าราคาตอนเปิดเจ้ายังไม่ทิ้งความสำคัญกับหน้าเสมอนะครับ หมายความว่าเจ้ายังมองว่าโอกาสที่จะเสมอก็ยังมี แต่นี่คือราคาเปิดนะครับราคาปัจจุบันขยับให้อัลเรยานต่อลูกควบลูกครึ่ง ปัจจุบันจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ให้อัลเรยาน จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ให้ เอฟ ซี กัว ราคาพูรอบนี้ถ้า เอฟ ซี กัวชนะจ่าย แปดจุดห้าศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ถ้าอัลเรยานชนะจ่าย หนึ่งจุดสามสาม ต้องบอกว่าราคาพูปัจจุบันนะครับ หนึ่งจุดสามสาม ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่ง จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสาม นั้น เป็นราคาที่บอลต่อจะเอาชนะราคาในเรทนี้ไปได้แล้วนะครับในเรทปัจจุบันราคาแฮนดิแคปลูกควบลูกครึ่งไหลไปให้บอลต่อต้องยิงถึง สอง ประตู จากเดิมที่ยิง หนึ่ง ประตูไม่เสียเงินเป็นยิง หนึ่ง ประตูเสียครึ่ง แล้วจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้า เอ็กซ์ ทั้งสองฝั่งแบบนี้ เจ้าไหลราคามาวัดใจสายรอง หากจากเดิมโดนยิง หนึ่ง ลูกนั้นไม่เสียเงินนะครับ เป็นยิง หนึ่ง ลูกได้กินครึ่ง ไหลราคามาล่อให้นักลงทุนอยู่ฝั่งเจ้าบ้าน แต่หารู้ไหมราคาพูปัจจุบัน หนึ่งจุด จุดสามสาม อยู่ในเรทที่เจ้ามองโอกาสที่บอลต่อนั้นจะทำได้ สอง ประตูนะครับ และทิศทางการไหลราคาพูเสมอเต็มเวลาก็ไหลจากเดิม สามจุดหกศูนย์ ไปเป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์ ส่วนราคาพูของบอลรองนั้น เอฟ ซี กัวจากเดิมจ่าย ห้าจุดเจ็ดห้า ขยับขึ้นไปเป็น แปดจุดห้าศูนย์ เลยนะครับ หากเราดูราคาตามที่เสืออิดไล่มาทั้งหมด วันนี้เจ้าบ้านไม่น่ารอดไปได้อย่างแน่นอน ส่วนราคาสกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม ตอนเปิดจ่ายน้ำฝั่งสูง หนึ่งจุดศูนย์สาม ปัจจุบันจ่ายน้ำลดลงเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดเก้าแปด จากเดิมที่จ่ายราคาน้ำล้นๆนะครับ ในตอนนี้จ่ายไม่ล้นแล้วนะครับ ก็กำลังขยับราคาน้ำมาให้ความสำคัญกับหน้าบอลที่ทั้งคู่จะทำประตูเกิดขึ้น และชื่อชั้นของทั้งสองทีม เอฟ ซี กลัวเป็นรองเอามากๆนะครับ วันนี้ยากเหลือเกินนะครับที่จะรอดความพ่ายแพ้ วันนี้ลุ้น สอง ประตูจากบอลต่อครับ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรก เอฟ ซี กลัว ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอท สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ